สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูการ์ตูนนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดในเรื่องของ shapes ค่ะ shapes ที่แปลว่ารูปร่างนะคะ ไปชมกันเลย รูปแรกนะคะ rectangle rectangle R E C T A N G L E rectangle แปลว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ต่อมานะคะ square square S Q U A R E square แปลว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ รูปที่สามนะคะ triangle triangle T R I A N G L E triangle แปลว่าสามเหลี่ยมค่ะ ถัดมานะคะ circle circle C I R C L E circle แปลว่าวงกลมค่ะ ถัดมานะคะ oval oval O V A L oval แปลว่ารูปไข่หรือวงรีค่ะ รูปนี้นะคะ เด็กๆชอบวาดกันมากเลย star star S T A R star แปลว่าดาวค่ะ รูปสุดท้ายนะคะ heart heart H E A R T heart แปลว่าหัวใจค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับรูปร่างนะคะ ในภาษาอังกฤษแล้วนะคะ วันนี้ครูมีคำถามเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากกัน วันนี้พี่คิตตี้นะคะ มีคำถามมาฝากเราว่าอะไรนะ อ่า Where is a circle? Where is a circle? รูปวงกลมอยู่ที่ไหนคะ A B C ข้อนี้คือ เก่งมากค่ะ ข้อนี้คือข้อ B นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ ไปดูพี่ทิกเกอร์ ว่าพี่ทิกเกอร์วันนี้มีคำถามอะไรมาฝากเราเอ่ย อ่า Where is a rectangle? Where is a rectangle? Rectangle ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงๆ แปลว่าอะไรกันนะ เราเรียนมาแล้วเมื่อกี้เลย เยี่ยมมากค่ะ Rectangle แปลว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า คำถามนี้ Where is a rectangle? ถามว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือรูปไหนเอ่ย A B or C เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อ C ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูมีคำศัพท์น่ารู้มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ คำแรกคือคำว่า W H E R E where แปลว่าที่ไหน I S is แปลว่าเป็นอยู่คือ สามารถเลือกใช้ตามบริบทประโยคได้เลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนมีคำถามเพิ่มเติม สามารถถามได้ในที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ